สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะที่นี่ พบกับช่อง YouTube สบายสบายสไตล์ดีจัง พร้อมกับน้องโยเกิร์ตใช่ไหมลูก หนูชื่อน้องโยเกิร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ วันนี้เราก็จะมากินมะม่วง
วันนี้ น้องโยเกิร์ตจะมาชวนกิน
มะม่วง
มะม่วงมะม่วงมาจากไหนลูก
มะม่วงก็ต้นไง
ต้นมะม่วงนั่นแหละ ต้นมะม่วงอยู่ที่ไหนอ่ะใครให้มามะม่วงนี้ได้มาอย่างไร นี่ก็คือมะม่วงของเราที่เตรียมไว้แล้ว น่ากินบ่จ้ะ น่ากินบ่จ้า ทุกคน โยเกิร์ตว่าน่ากินไหมลูก
น่ากิน
น่ากินมากเลยค่ะมะม่วงสดๆจากต้น มาจ้ะ เราจะมาโชว์ในการกินมะม่วงให้ท่านผู้ชมได้ดูเอาน้องโยเกิร์ตจับแบบนี้สิลูกมีน้ำพริกของเราดูสิ น่ากินขนาดใด น้องโยเกิร์ตจับลูกจับอย่างนี้โชว์กินท่านผู้ชม แล้วก็เราก็มีอะไรนะลูกแจ่วบองด้วยเหรอลูก ใครที่ชอบกินแจ่วบองเราก็มีเหมือนกันปลาร้าสับแจ่วบองของเรา นี่เราก็จะมากินโชว์ไปพร้อมๆกันยั่วน้ำลาย โชว์ท่านผู้ชมสิลูกว่าแซ่บขนาดไหน บอกท่านผู้ชมฟังหน่อยอธิบายไปเลยๆมะม่วงมันเป็นรสชาติยังไง
มันหวานแล้วก็บางอันก็เปรี้ยว
ปลาร้าทรงเครื่อง อร่อย
กินเสร็จแล้วเราก็จะไปเที่ยว
กินเสร็จแล้วจะไปไหนนะลูก อยากไปเที่ยวเหรอที่บ้านเรามีอะไร ถึงจะไปเที่ยวบอกท่านผู้ชมฟัง
วันนี้เราจะไป เที่ยวไป
ไปวัดกู
ไหว้พระ
เขามีงานประจำปีเหรอลูก
วันสงกรานต์
โยเกิร์ตเคยไปไหม เคยไปไหมคะ
ทำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว งานประจำปีที่บ้านเกิด เราก็จะไปส่งพระส่งกู่กันใช่ไหมลูกเพื่อเป็นสิริมงคลใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย
โชว์ท่านผู้ชมสิ น่ากินเนาะ ยั่วๆจ้ามะม่วงสุดแสนที่จะอร่อย แห้งแกน แห่นมันก็ แห่นอวดท่านผู้ชมมึงแกนบักม่วง เห็นจังใด ถือดีๆเดี๋ยวมันจะหล่นถืออย่างนี้สิลูก พี่ๆน้องๆเขาจะได้เห็นว่าหนูจะกินน้ำพริกอะไร น้ำพริกเราก็ทำมาเองใช่ไหมลูกเมื่อกี้เราปรุงเองใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ตอนปรุง ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูใช่ไหม เดี๋ยววันหลังเราจะถ่ายให้ดู เนาะว่าส่วนผสมเราของเรามีอะไรบ้างน้ำพริกเรา วันนี้ เราแค่มากินโชว์แล้วก็ ทักทายกับ YouTube Fanpage ใช่ไหมลูก สบายสบายสไตล์ดีจังอย่าลืม
ใช่ ติด
กดไลค์กดแชร์กดติด
กดแชร์กด Subscribe
กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง
สบายสบายสไตล์ดีจัง
สบายสบายสไตล์ดีจังด้วยนะคะบ๊ายบายท่านผู้ชมกันลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไปแล้วจ้า